วัดหรือโรงเรียนโรงเรียน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่ารินทร์ ดั๊มเต่งครับ วันนี้มาดูรถนะครับ มากับทีมงานนะครับ มหาเสน่ห์ ตัวแรงครับของนนทสุวรรณครับ
สายเบียร์ เนี่ยแต่
มาที่อู่สงวนศักดิ์นะครับ มาหาดูรถสักสองสามคันไว้ใช้งานนะครับ กับทีมงานนะครับ ใกล้แล้วครับใกล้ถึงแล้วครับผม หา J O แปด C ครับ เครื่องสองร้อยสิบแรงคันเร่งสายนะครับ เครื่องธรรมดานะครับพี่น้อง ใครสนใจ รถดำไม่ใช้งานสักคันนะครับ ก็เชิญมาแวะชม ได้นะครับที่อู่สงวนศักดิ์ครับ มีรถให้เลือกเยอะนะครับ มากกว่าห้าสิบคันนะครับ ก็ใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงแล้วของดีในป่าไผ่นะครับ อยู่ลึกนะครับ
ตรงนี้นี่
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้มั้ยนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเขาไปอีกไปอีกนิดนึง
ใช่ไหม ในบ้านเขาเนาะ
เขาไปอีกนี่ขณะขณะเปิดไฟเลี้ยวเลยเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ของดีในป่าไผ่นะครับพี่น้อง
ชุดจอดรถของทางกันเลย
จอดของทางกันเลยเว้ยเออ
นู่นพี่
นะ เออไม่โอ้เขาตรงนี้ดิ
นี่มี นั่น
ตัวยิ้มอยู่เงี้ย
หลงทางครับไม่ได้มาหลายปีแล้ว
ไผ่ก็น่าจะแมวเลย
เอา มหาเสน่ห์ ผมไม่กลัวแล้วผมได้นวดใหญ่แล้ว คันนี้เขาจองเรียบร้อยแล้วมั้งนี่นี่เขาไปจองมาแล้วนี่เนี่ย ได้กี่คันแล้วพี่ เราสามคันพอแล้ว
แต่เอ๋ โอ้
อ่า
สิบกว่าปีเพิ่งมาเจอกันนี่
อ่ามาถึงแล้วอู่สงวนศักดิ์นะครับ มีรถเยอะนะครับมีมากกว่าห้าสิบคันนะครับ ก็คิดถึงนะครับคิดถึงเฮียศักดิ์นะครับเลยเข้ามา ไปนู่นเลย ตรงไปเลย นู่นจอดลม
กระโดดมีแล้ว
เนี่ยเข้ามาถึงอู่แล้วครับผม โอเคพี่
เอาคัน ต่อแล้วเลยไหม
เอาคันต่อแล้วเลยก็ได้เออรถงามอยู่ในป่าไผ่เนี่ย
ไปถึงที่เขาเลย
โอ้รถหลายแท้ เอาสีขาวเลยนี่คันนี้แหละ ครับเสียปั๊มนะครับ มากับทีมงานนะครับมหาเสน่ห์ครับ ยิ้มหน่อยปะ <laughs> ดังแน่งานนี้ เนี่ยกำลังทำสีหัวอยู่มาไปดูคันนั้นไป อ่ะพี่กำลังพ่นอยู่ นี่ครับ ของไม่ดีไม่ใส่ให้ครับเฮียศักดิ์ครับ เอาแต่ของดีๆให้ครับของไม่ดีถอดทิ้งหมดเลยเปลี่ยนใหม่หมดครับ ใครต้องการหารถดำไม่ใช้งานนะครับนี่ครับทำพ่นสีหัวสวัสดีครับช่างสีครับ นี่ครับทำมาห้าสิบปีแล้วช่างสีคนนี้ครับ เนี่ยใครชอบสีนี้นะครับรถใครเด้อดูเอาเด้อ ดูเอานะครับ เริ่มเลื่อมเลยครับสวยมากครับนี่ครับ คันนี้ก็ทำสีเสร็จสองสามวันเลยมั้งนี่ อูแปะยิ้มใช่ไหม เนี่ยอูแปะยิ้มครับคันนี้มาจากอูแปะ ไม่ต้องห่วงครับฝีมือครับ นี่ครับ เคลือบ ลงเงาเลือกเคลือบแล็กสามรอบสี่รอบนะครับอู่สงวนศักดิ์ครับ ถามว่าเงาไหมไม่ต้องห่วงครับนะครับ ช่างฝีมือครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับมี ให้เลือกหลายคันนะครับนี่อู่สงวนศักดิ์ครับ โอ้คันนี้สวยมากครับ ดูเด้อรถใครนี่สวยๆนี่ อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาด ยังไม่ได้ล้างเลยครับ สีเอฟเฟกต์ครับสีคันนี้สีสีคันนี้สีเอฟเฟกต์ <coughs> นี่ครับมีกันเยอะนะครับ ครับพี่น้องครับ ใครต้องการหารถดำมาใช้งานนะครับ ก็ แวะเข้ามาชมได้นะครับ แวะเข้ามาชมได้นะครับคันนี้สวยๆนะครับเพิ่งเสร็จใหม่นะครับ รอทำความสะอาดรอล้างนะครับ นี่ครับ รอล้างทำความสะอาดแล้วก็ เก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับแล้วก็ตกแต่ง ก็ข้างในล้างเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ คันนี้น่าจะเกรด อี นะครับ สวยครับสวยทุกคันนะครับที่อู่สงวนศักดิ์นะครับ นี่ครับภาพชมนะครับมีหลายคันด้วยนะครับ อู่สงวนศักดิ์ จิ๊บอู่สงวนศักดิ์โอ้คันนี้ก็สวย โอ้คันนี้ใช้งานทุกวันเลยเลย นี่คันนี้เข้ามาใหม่โรบคอปครับ หก เอช เค ครับ หนึ่ง หก เอช เค หนึ่ง เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสี่สิบแรงครับ คันนี้ซีรีส์เจ็ดครับ รถใช้งานของที่อู่สงวนศักดิ์ครับ โอ้คันนี้ก็สวยเนี่ย เป็นฮีโน่เมกาซีรีส์ห้าร้อยครับ พาไปดูข้างในครับ ก็คลิปนี้ขอ ฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้ช่องจ่ารินทร์ ดั๊มเต่ง ที่อู่สงวนศักดิ์เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ